อยู่นี่แหละเขาจะเอื้อนปลาอยู่
ดูเร็วมาก นี่ละ
โดนครับโดนแล้ว
โอ้ยโดน โดนแล้วครับ
โดนแล้วครับ
มาแล้วครับ อยู่แทนอยู่แทนอยู่
สายสีเบิดกัน
เอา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 
คิดไปให้สายตึงครับ
โดนครับโอ้ยแดงสวนเขาพี่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับนานะครับ วันนี้ก็มาตีชะโดนะครับ วันนี้ครับ วันนี้มากับน้าเทพครับ แล้วก็น้าเอกครับผม
ดีครับ
นี่ครับ นี่ครับ วันนี้เราจะตีตับนะครับ วันนี้ เรามารอชมผลงานนะครับ ดูวิธี นี่ครับ วิธีมัดตับนะครับ ตีเหยื่อสดนะครับ
มันไปด้วยกินไปด้วยเหรอครับ
ว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะครับ
เอาลังไหนกันก่อน
ตอนนี้บ่ายสองแล้วครับ มีเวลาไม่เยอะนะครับ สามสี่ชั่วโมงครับ เดี๋ยวมารอชมกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ครับผมตอนนี้ก็ใส่เหยื่อเสร็จแล้วครับ แล้วเราจะตีไปไม้ที่เราชอบนะครับ น้าเทพชอบตรงไหนครับ
ขวามือครับ
ไปแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราก็ นั่งเฝ้ารอดูนะครับ แจ๋วครับแจ๋ว
รอชมครับรอชม
รอชมกันนะครับ ผมว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับ
รอชมเลยครับ
รอชม
สายสีเบิดกัน
เอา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 
คิดคิดไปให้สายตึงครับ
โดนครับโอ้แดงสวนเขาพี่ โดนนะครับ
โอ้บอยู่สมอง
ฮะ มันสวนเขามาไหนพี่เลย
เขายาวไว้ครับ
มันสวนเขามาพี่ได้ไอ้เทียบ มันเขามาไต่พี่ได้
ปลากินย้อนเขามาจะโดน
ย้อนเขามาตะโดนพี่
อืม
เอายุ่งไฟ
โอ้ ไอ้เหี้ยเบาเลย
ฮะ
เบาเลย
มึงคนสะเทือน
ฮะอิหยัง
บอยู่นี่นี่มาขึ้นมานี่
เอาสาย
มาดูนี่นี่
ฮะ
ซ้ำซ้ายมันสิตึง
เออ
มาดูคือว่าเนี่ยนี่
โอ้ กินย้อนเว้ย
โอ้ย
ว่ายุ่งก็ไปคอยแท้
โอ้ยกีระแวงพูด โอ้ย พลาดครับตัวนี้ครับเอาใหม่นะครับ ปลากินของนายเอกครับผม
ไปบ่นะ ไปบ่นะ ไปนะครับ
โอ้ยไปแล้วครับ
มาแล้วครับนั่นนะ
ดูครับ
ดูครับนี่คือปลากินนะครับ
สายวิ่งครับสายวิ่งแล้วครับ ของนายเอกครับผม
รอชมครับ
อู้ยวิ่งยาวเลย
ปิดเบียร์
อุ้ยเขาในป่ามาจากจัน
เอกชัยหมาหอนครับ โดนครับโดนแล้ว
โอ้ยโยน โยนแล้วครับ
โดนแล้วครับ
มาแล้วครับ
มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์
ตัวแรกของนายเอกครับ
<laughs> แจ็คแมนยัง
อือสวยเลยครับ
ไอช่อนหรือเปล่า
วิ่งย้อนมาเลยครับ โอ้พึ่งตีนะครับนี่
บัวบัว
อุ้ย
ก็โดนละ
ประตูได้ไอ้แม่นบ่
ชะโดชะโด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูไงได้ไอ้ดูไงได้ไอ้ ดูไงได้นี่อุ้ยอุ้ยเบรกออก นายเอกโดนแล้วครับ งัดมันออกมาอุ้ยดูไง ดูใหญ่ครับ จนได้นะครับ
ไปดู
อุ้ยอุ้ยใส่ ต้องพูดถึงเลยครับ
ไซส์กำลังสวยเลยครับ
นาเทพตีเหยื่อไปปลากินของนายเอกครับโอ้โห โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด ยอดครับนายเอกครับ
มาแล้วครับ
ตัวแรกของนายเอกครับผม
ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อุ้ยอู้มีไซส์
คิปเปอร์วิท
สามได้นะครับนี่ เอ้ยสุดยอดจริงๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยรุดรุดรุด
จับเลยจับโอ้ย ก็ได้ช็อตนี้ พี่น้องครับเกือบหลุดครับ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เดี๋ยว
เอาเนี่ยเอาเนี่ยมันสิรุดมือนี่
เป็นใหญ่
ยังห้า
ๆเออยอดครับ ไซส์สามบวกนะครับนี่ ยอดครับผม
สีสวยครับ
ตกน้ำครับกูตกน้ำครับ
รอ ครับรอชมเวนอีกครับผม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
โอ้ได้
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ถ่ายรูปอยู่บอกอาจารย์ นาเทพโดนอีกแล้วครับนาเทพครับ
ปิดปิดออกมา ใส่ อยู่นี่แหละเขาจะเอื้อนปลาอยู่
ดูเร็วมา นี่ละ โดนแล้วครับ นาเทพครับ โดนอีกแล้วครับ
ย้อนมาย้อนมาหาเหงาเขาครบแล้ว
งัดโหดครับบอมบัตรวลินครับผม
เบรกออกเองเลยวะ
เอามือในโปรจิกไว้นะ
มันเรียนอัดเข้ามาบัว
ปลาดิบ
เรียนมาแล้วเรียนมาแล้วเห็นแต่เป็นคู่ขรูมาเลย อุ้ยขู่รูมาเลยไอ้
โจก่อนโจก่อนปลานี่
เอ้ยเอ้ย หาแล้วครับ เอ้
ปล่อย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 
ย เอาไอ้เบากิปเปอร์ไม่ใช่
จับสลิง
เอ้ยเอ้ย
ปลาบอพอโล กดฟรีสกุล
เว้ย
กดฟรีสกุลนี่เอาจับบ่
มา โอ้ย ป่าโหโลวะสัน
สวยสวยใส่สวยใส่สวย เย็นเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็น นายเอกครับโดนแล้ว ปล่อยดินปล่อยดินก่อน ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ปลาใส่สอง ติดพักตุดอันนี้
ลงน้ำบ่
หื
ลงน้ำบ่
โยกเบิ้ง
มาลงมา
มามา มา สองบ่ ใส่สองบ่
สองคน
เห็นครับ เห็นชะโดนะครับ สวยงามเลยทีเดียว
กดที่สกุล
ครับ นายเอก สวัสดีครับถ่ายรูป
ผม ส่งผลผลงานยามเย็นนะครับผม นี่ครับผลงานวันนี้ครับ หาบครับวันนี้ กินสี่ครั้งได้สามตัวนะครับ
Okay. Yeah.
ครับชมผลงานครับ พอได้ตัวนะครับผม ชะโดไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
ตายแล้ว
เออ
ตายเสียแล้ว
ตัวที่สองครับอุ้ย
ไปนั่นก็ได้ นี่ก็ตาย
ตัวที่สามครับผม นี่ครับผลงานวันนี้ครับ
สามแต้มครับ จบทริปนี้
ยอดเลยครับผม
อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับ นับเปียว แฮ่